คุณกำลังรับฟัง Hello Library Podcast CMU Library Podcast ดีๆ ที่จะเปิดโลกกว้างให้กับการเรียนรู้ของคุณ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ใน อี พี ก่อนหน้า เราได้พูดถึงหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว ห้องสมุดของมชของเราก็จะซื้อฐานข้อมูลที่มีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มาให้บริการกับผู้ใช้ที่สังกัดมช แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้งานที่เป็นบุคคลทั่วไปล่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแหล่งข้อมูลแบบ Open Access ไว้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้ประเภทบุคคลทั่วไปค่ะ สำหรับ Open Access เป็นแหล่งรวบรวมเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่บทความวารสาร เอกสารการประชุม วิจัย วิทยานิพนธ์ หนังสือต่างๆที่เป็นเชิงวิชาการ ที่เปิดให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ฟรีจากทุกที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกใดๆ ทำให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงความรู้ทางวิชาการได้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งเบื้องหลังของผลงานประเภท Open Access คือ ผู้เขียนจะจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำเอกสาร ซึ่งบางทีผู้เขียนอาจจะได้ทุนสนับสนุนมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ไม่ต้องออกเงินเองค่ะ สำหรับเงื่อนไขเรื่องค่าใช้จ่ายนี้จะมีรายละเอียดปลีกย่อย ขึ้นอยู่กับนโยบายของสำนักพิมพ์นั้นๆค่ะ เมื่อจัดทำเสร็จแล้ว ก็จะออกเผยแพร่สู่สาธารณะในฐานข้อมูล เวลาที่เข้าไปดูจะมีสัญลักษณ์ Open Access ตรงนี้แหละที่เปิดให้ทุกคนเข้าถึงผลงานเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน และสามารถแชร์ต่อๆกันไปได้ ทำให้ผลงานเหล่านี้เข้าถึงกลุ่มคนจำนวนมาก ได้เร็วกว่าวิธีแบบดั้งเดิมค่ะ Open Access นอกจากเข้าถึงได้ฟรีแล้ว ยังเผยแพร่เร็วอีกด้วย เพราะว่าเผยแพร่ทางออนไลน์ ไม่ต้องรอจัดทำเป็นตัวเล่ม ทำให้ได้ข้อมูลที่รวดเร็วและทันสมัยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนคงสงสัยว่า แล้ว Open Access นี้จะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน คำตอบก็คือ เชื่อถือได้เลยค่ะ เพราะว่ามีกระบวนการ peer review เพื่อตรวจสอบคุณภาพของเนื้อหาก่อน สำหรับแหล่งข้อมูล Open Access ที่อยากจะแนะนำคือ ดี โอ เอ เจ ฐานข้อมูลนี้จะรวบรวมบทความวารสารอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้าถึงได้ฟรี และก็มีคุณภาพ ได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานของ ดี โอ เอ เจ Seal ค่ะ ส่วนหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะคะ ดี โอ เอ บี ค่ะ เป็นผู้จัดทำกลุ่มเดียวกันเลย นี่ก็เป็นความรู้คร่าวๆสำหรับเรื่อง Open Access นะคะ สำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไปที่อยากจะเข้าถึงผลงานวิชาการ แนะนำ Open Access เป็นทางเลือกนะคะ รับรองว่าได้ผลงานทางวิชาการที่มีคุณภาพจากทุกที่ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเป็นสมาชิกค่ะ รอติดตามเรื่องราวต่อไปของช่อง Hello Library Podcast ดีๆ ที่จะเปิดโลกกว้างให้กับการเรียนรู้ของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ